ลูกส้มโอส้มเกี้ยง
ส้มโอส้มเกี้ยง
ใช่เพราะมันเกิดปัญหาปลูกแล้วมันไม่โต มันไม่งาม
ของสวนอยู่ไหนนี่
ที่ว่าไม่ใส่ปุ๋ยนะ
<laughs> ใส่ อานายกสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผม อ่าอาจารย์สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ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 
อ่า สวัสดีอาจารย์ช้างครับ
วันนี้วันนี้ที่ที่ไหนเนาะที่ไหนนะที่นี่
ที่อำเภอเถิน
อำเภอเถินบ้านอะไร
อ่าบ้านแม่ป่าอำเภอเถิน
บ้านแม่ปะอำเภอเถินจังหวัด
จังหวัดลำปาง
ลำปาง วันนี้วันนี้มามาเป็นเจ้า
อ่า
มาเป็นเจ้า
มาเป็นเจ้า
เจ้า
<laughs> เพราะที่นี่ต้องลงท้ายคำว่าเจ้า <laughs> เป็นเจ้านายแล้ววันนี้
ครับ
ครับผม
เออนายกเดี๋ยวถามหน่อย ที่นี่ปลูกมากี่วันกี่เดือนละ
อ๋อนี่ประมาณเข้าปีที่สามละ
ปีที่สาม
ปีที่สาม
อืมเป็นยังไงถูกใจไหม
ก็ไม่ถูกใจเพราะไม่มีเวลาดูมันเท่าที่ควร
<laughs> เออ เออเอาปลูกก็ปลูกรักษาโรคโรคร้อน
<laughs>
รักโลกร้อนเนี่ย
<laughs> รักโลกร้อนแต่ไม่ได้ปลูกเอาตังไงเออแต่จริงๆแล้วต้องการปลูกเอาตัง
ใช่
เออพร้อมกับโลกร้อนแต่ตอนนี้ก็มาคุยกันว่าถอดบทเรียนจุลินทรีย์แล้วก็ถอดบทเรียนเรื่องอินทรีย์วัตถุสารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยพอดอครับ เราจะมาถอดบทเรียนด้วยกันว่าแปลงนี้เราจะทำการขบวนการเขาเรียกว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ
สร้างทุกอย่างไปด้วยกันด้วยพ
อืม
พอดอ
อดอ เนาะพอดอนี่เป็นของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับครับ
คืออาจารย์ก็นำมาเป็นสารปรับปรุงดินแล้วก็ทำเป็น
อ๋อ
กลุ่มที่จะส่งเสริมต้านโรคต้านภัยให้กับพืช
ครับ
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยปุ๋ยที่เราใส่ก็ส่วนมากก็จะเป็นเคมี
เป็นเคมีก็ไม่ค่อยได้ใส่
ไม่ค่อยได้ใส่เอาก็เอาง่ายๆเป็นเคมีส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นก็เป็นตระกูลอินทรีย์
เป็น เอ่อเคมีส่วนหนึ่ง ครับอินทรีย์เป็นขี้วัว
อ่าก็เป็นพวกขี้ต่างๆเอออ่ะโอเคถามว่าธาตุอาหารมันเพียงพอไหมถ้าในตัวมันเองอ่ะมันเพียงพอ
อ่า
เห็นไหม
ครับอาจารย์
แต่ เราไม่สามารถทำให้พืชนำไปใช้ได้เพียงพอเพราะ
อ๋อ
พืชจะนำไปใช้ได้เพียงพอนั้นต้องมีพอดอนั่นก็คือจุลินทรีย์
อ๋อขบวนการของมัน
ตอนนี้ กระบวนการของพืชของดิน
ครับ
เห็นนะดอยเราอยู่ไหนเออดอยอยู่นู่น
ข้างหลังครับ
ข้างหลังนี่ก็ดอยเห็นไหมเออทำงานก็นี่ก็ดอยหมด
ข้างหลังนี่ดอยหมดแต่มีต้นไม้บัง
ทำไมในภูเขา น้ำก็ไม่ได้ลด
ครับ
ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีด
ฮะ
ตอนไปเก็บเห็ด
ครับผม
ต้นไม้มี ใบสร้อยอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่มี
ไม่มี
เออแต่ทำไมเราปลูกอยู่นี่ทำไมมันสร้อย
ก็แปลก
ก็แปลกเห็นไหมที่มันสร้อยเพราะว่าที่นี่มันมีแมลงลง
ครับ
<laughs> อ๋อครับครับครับ
มันมีเพี้ยมันมีอะไรลงแต่ในป่าในเขามันไม่มีลง
อืม
ที่มันไม่มีลงเพราะว่าผมบอกว่าจุลินทรีย์ในสิบหกพอดอของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ในป่าในเขาตามธรรมชาติ
อ๋อฮะ
เห็นไหมเรามองไปหนึ่งกอไผ่มันอยู่ข้างบนใครไปปลูกกอไผ่ไว้แต่กอไผ่กอนั้นน่ะ
นายกมาอยู่ตรงนี้นะครับ
เออเออ
ว่าเออนายกปลูกมากี่ปีละ
เออ
อ่านี่ปลูกมาสามปี
ครับเออ
เนี่ยปลูกสามปีแล้ว
แล้วแล้วมันโรคมันก็เยอะใช่ไหมอาจารย์
เออดูดิ
เดี๋ยวนะ
มันมีอะไรมั่ง
เต็มไปหมดเลยเนี่ยใบหงิกใบงอหมดเลย
สามปีไหมครับนี่
ตอนนี้จะมาเจอปัญหาเออมาเล่าถึงปัญหาแล้วก็อาจารย์จะมาแก้ไข
ปัญหา เนี่ยแหละผมกำลังจะบอกว่านู้นผมเห็นกอไผ่อยู่บนดอย
อ่าฮะ
กอไผ่ต้นนั้นเนี่ยป้องกันโรคให้พืช ฝั่งนี้เกือบทั้งหมด
อ๋อ
งงไหม มันมามันมาช่วยพืชได้ยังไงในกอไผ่เนี่ยมันมีกลุ่มพอดอเนี่ยสิบสี่สิบห้าสิบหกพอดอแทบจะครบทุกตัว
อ๋อ
ป่านนี้เวลาฝนมันตก
ครับ
น้ำมันก็จะซะเอาจุลินทรีย์ไปหาต้นไม้ต้นอื่นเต็มพื้นดินไปหมด
อ่า
ที่ใกล้ๆอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
มันไม่ใช่ใกล้แล้วมันตกน้ำมันตกบนดอนไปที่ไหนมันก็ลงแม่มันก็ลงมาหาแม่น้ำ
เอามาไหล
ลงลำห้วย
ตอนนี้จุลินทรีย์มันอยู่ผิวดิน
ครับ
มันก็ถูกล้างไปเจอไปเจอรากพืชตรงนั้นไปเจอรากพืชมันก็หาที่เกาะสมมติว่านายกถูกน้ำพัด ในคลองในอะไรใหญ่ๆหน้าที่ของนายกคือต้องเอาชีวิตให้รอด
อ่า ครับ
อืม
โอ้กูก็ปีนป่ายเห็นท่อนหมงท่อนไม้เห็นกิ่งไม้ตรงนั้นกูก็ต้องยึดก่อน
อ่า ใช่
มันก็เหมือนกัน
อ่า
พอมันไปยึดปุ๊บมันก็ไปเจอรากอะไรนะรากต้นถ้าเป็นในผลไม้ป่า
อ่า
อ่าบักแงวมั่งถ้าภาคอีสานเนาะบักผีพวนมั่ง <laughs> มาเดืออะไรพวกนี้
มาเดือมา
อ่าอ่า
มันไปเกาะพอมันเกาะปุ๊บมันก็ได้บ้านใหม่
อ่า
แต่ตัวเขาเองเนี่ยพอเขาไปย่างบ้านใหม่ปุ๊บเขาก็ต้องไปสร้างเหมือนเราเมื่อก่อนใครมาสร้างบ้านตรงนี้ก็อาจจะมาแค่คนสองคนตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ใช่ไหม
ครับ ใช่
ครับ
เขาก็เหมือนกันเขาก็ไปก็ออกขยายพันธุ์ออกลูกออกเต้าเขาไปเห็นตรงนั้นเขาก็ไปย่อยสลายออกลูกออกเต้าพืชเขาเลยได้อานิสงส์ในการหาปุ๋ยผ่านจุลินทรีย์นั่นก็คือพอดอ
อ๋อ
ไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรแต่งามกว่าที่เราปลูก
<laughs> ใช่ใช่
อ่าเมื่อกี้นายกก็บอกว่าผมใส่ปุ๋ยมั่งใส่ขี้งงขี้งัวบ้าง
ครับ
แต่ตัวที่จะทำให้พืชมันได้เอาอาหารพวกนี้ไปส่งเสริมน่ะมันไม่เพียงพอเห็นไหมเพราะว่ามันที่เพียงพอเราต้องเอาสารปรับปรุงดินหมักแร่ด้วยสิบหกพอดอมาช่วย
อ๋อ
ช่วยเสร็จแล้วช่วยยังไม่พอนะ ก็ต้องไปหากลุ่มตระกูลที่เคยใส่มาให้เขาอีก
ครับ
อ๋อ
เพื่อให้เขาแตกตัว
อ๋อ
เห็นไหมผมบอกว่านายกอยากให้ใบมันงามไหม
ครับ
ให้ใบมันใหญ่ไหม
ครับ
ก็ผมบอกว่ามันจะใบจะงามมันต้องมีปุ๋ยยูเรีย
อ๋ออยู่เรือได้
พอยูเรียปุ๊บมันได้กินปุ๊บเนี่ยมันหยิบอวบใหญ่นะบ่าวยุทธ
อืมอืม
ครับอาจารย์
มันจะเป็นอย่างนั้นได้เราก็ต้อง ถ้าต้นนี้นายกใส่นายกต้องใส่ประมาณห้ากิโล
เพียวๆนะอาจารย์
ยูเรียนะ
อ่า
โอ้
เปลืองตังไหม
ฮะ
เปลืองตังไหม
เพียงแน่
เปลืองเนี่ยตอนนี้เราจะทำให้ห้ากิโลเนี่ยมันใส่ได้ทั้งสวนก็มีวิธีเดียวเมื่อกี้มีขี้งัวใช่ไหม
อ่ะ มี
เราก็เอาไปหมักใส่กับขี้วัว แต่ผมน่ะหมักพบ
อ๋อเอาเอาเอาปุ๋ยไปปรับสภาพดินเนี่ยนะ
กลับ กลับไปเอาปุ๋ยยูเรียมาหนึ่งกิโลแล้วก็เอาขี้งัวเข้าบวกผสมแต่ผมใส่มาให้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เราก็เอาแค่ปุ๋ยยูเรียของเราเนี่ยมาหมักกับปุ๋ยอาจารย์เลยมาสารแถวตัวเนี่ยก็ปุ๋ยยูเรียหนึ่งกิโลมันมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
เสร็จแล้วเราก็มาหมักรวมกัน มันจะได้โปรตีนที่เป็นยูเรียขึ้นมาสองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
สูตรสูตรที่จะใส่เนี่ยแล้วไปปรับสภาพดินหนึ่งกระสอบ
อ่า ครับ หนึ่งกระสอบ
ต่อขี้วัว
ต่อ อยู่อยู่นี่มันมีขี้วัวแล้ว
มุน อ๋อมันมีอยู่แล้วอ๋อ
<laughs> เพราะว่าแต่ว่าตัวปุ๋ยเคมีน่ะ
อือฮึ
มันต้องเอามาเป็นองค์ร่วม
เพิ่มเติมใช่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าถ้านายกใส่ห้าห้าห้าอะไรห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้าสี่สิบอยู่นี่ต้องใส่ปุ๋ยประมาณสามกระสอบ
อ๋อ
อันนั้นคือกรณีใส่เพียวๆใช่ไหม
ถูกไหม ถ้าในใส่เพียวๆแต่ถ้าเอามาใส่ตัวนี้ปุ๊บเพราะว่าปุ๋ยยูเรียหนึ่งกิโลเนี่ยมันมีสิบหกเปอร์เซ็นต์เปอร์โปรตีน
ครับ
ครับ
เราเอาขี้วัวที่อยู่ในนี้เพราะมันมีอยู่แล้วมันมีจุลินทรีย์กลุ่มไอไรโซเบียมและกลุ่มโปรโตซัวอยู่แล้วมันก็ไปย่อยสลาย
อ่า อ่าฮะ
สิบหกไอหนึ่งกิโลมันได้สองร้อยแปดสิบหกโปรตีน
อืม
เอาสิบหกหารสองร้อยแปดสิบหกได้กี่เท่าสิบแปดเท่า
โอ้โห
หนึ่งกิโลใช้ได้สิบแปดต้น
โอ้
ดีไหมบัดนี้
อ๋อดีแล้วครับอาจารย์
ดีสุดยอดเลยประหยัดด้วย
ก็นั่นไง ไปยังไงนะ
<laughs>
ก็มันได้สองร้อยแปดสิบหกเปอร์โปรตีนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็แค่หนึ่งกิโลได้ได้เอาสิบแปดเอาสิบหกหารสองร้อยแปดสิบหกดูตัวนี้
อืม
อ่า
อืม
เราก็ได้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดต้นแล้ว
โอ้
ครับ
หมดนี้ใช้สองกิโล
สองกิโลจบเลย
จบเลยสองกิโลก็คือเราต้องมาหมักในนี้
ครับอ๋อ
อ่าเราก็ใส่ทุกยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดวัน
ที่ที่ที่หมักเนี่ยหมักกี่วัน
ก็อ่าประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ก็มาใส่แล้วก็น้ำหมักสูตรหนึ่งกับสูตรสามถ้าช่วงนี้เราเราเร่งเร่งเร่งเอาหนึ่งสองสามเลยก็ได้เพราะบางต้นมันก็มีลูกเออแล้วก็ให้มันควบคุมของมันเองแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำน้ำหมักแล้วก็เกษตรกล้วยๆก็ไปสอน
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาหนึ่งสองสามเลย
ครับ
เอาถังสองร้อยลิตรมาเอาน้ำใส่เกือบเต็มแล้วก็เอาน้ำหมักสูตรหนึ่งสองสามใส่เข้าไป
อ่าอ่า อ่า
เอามารวมกัน
เอามารวมกันเสร็จแล้วก็ใช้เอเอน้ำเอาน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงเลย
บัว อ๋ออ๋ออ๋อน้ำตาลทรายแดง
ใส่เข้าไปถังอย่างถังสองร้อยลิตรเนี่ยใส่น้ำตาลทรายแดงสักสองโล
อ๋อ
เอายาคูใส่เข้าไปเอานมเปรี้ยวใส่เข้าไปเอาเอานมเปรี้ยวใส่เข้าไปเอาข้าวหมากใส่เข้าไปน้ำซาวข้าวที่เราจะหุงข้าวตอนเช้าเราก็ใส่สักขันหนึ่งเติมเกลือเข้าไปเห็นไหมเสร็จแล้วก็เติมปุ๋ยเข้าไปด้วย
อืม อืม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยูเรียยูเรียก็คือสี่สิบหกศูนย์ศูนย์อ่าเดี๋ยวผมจะให้สูตรไว้ให้เพราะว่าเห็นต้นชั่วโมงแล้วเสร็จแล้วก็ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ครับ
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มีกำมะถัน
อ่า
ครับ
พอกำมะถันมันอยู่ที่นี่เนี่ย
เออ
แมลงมันก็เหม็นกำมะถันเหมือนเรานี่แหละเออเดี๋ยวมันก็ไม่อยากมารบกวน
อ๋อ
ครับ
แต่ตอนนี้เราอยากให้ต้นมันใหญ่ไหม
ครับ
อยากให้ใหญ่ครับอาจารย์
เราก็ต้องใส่สิบห้าศูนย์ศูนย์ สิบห้าศูนย์ศูนย์มันมีแคลเซียม
อ่า
แคลเซียมเห็นไหมเราเรากินแคลเซียมเข้าไปกระดูกใหญ่ไหม
ค่ะ
กระดูกแข็งแรงไหมอ่าเก้าแปดเก้าสิบมาหาไหมมันก็ไม่มาหาเออถ้าเรามีแคลเซียมเพียงพอถ้าแคลเซียมไม่เพียงพอเดี๋ยวแปดเก้าสิบก็มาหา
ค่ะ อ่า อืม
มา
เออแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมเออเราอยากได้อันนี้ปุ๊บเราก็เราก็เอาสิบห้าศูนย์ศูนย์เพราะมันมีแคลเซียมอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะถ้าจำผมไม่จำไม่ผิดนะ
อืม
ครับ
เราอยากให้ใบพืชเนี่ยมันเขียวสดใสแบบออร่ามีเอาง่ายๆเหมือนกระจกส่องกลับดวงอาทิตย์คืนไหม
อ่าอ่าอ่า
เป็นเงา
เราต้องหาแคลเซียมเอ้ยหาแมกนีเซียมมารวมกับกำมะถันถ้าแคลแมกนีเซียมมันไปชนกับกำมะถันปุ๊บใบมันที่ใหญ่มันที่เป็นเงา
อ๋อ
นายกว่าเอามาจากไหนอาจารย์เดี๋ยวถามพี่น้องทำไม
มันก็อยู่ในสิบศูนย์ศูนย์
อยู่ในสิบศูนย์ศูนย์
ปุ๋ยสิบศูนย์ศูนย์
อ๋อสิบศูนย์ศูนย์
อ่าเราเราก็เอาไปใส่ในถังน้ำหมักที่ผมจะให้ทำ
มาอีก
ครับครับครับ
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บก็เอามาผสมกับสารปรับปรุงดินเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วก็หมักปุ๋ย พอหมักปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตอนนี้เราอยากให้แมลงแมงหัวส่งหัวสร้างพอมาเกาะไหมเราก็เอาน้ำหมักสูตรหนึ่งสองสามเนี่ยบวกกันเอาถังมายี่สิบลิตร
อ่า
อ่าฮะ
ใส่น้ำเกือบเต็มเราตัวนี้ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็เติมปุ๋ยกลุ่มตระกูลเมื่อกี้เอาไปแช่เอาไปหมักไปดองไว้ก็คือให้มันได้ยี่สิบกว่าวัน
อ๋อ
ครับ
แล้วมาไล่ฉีดพ่นอยู่บ่อยๆ
ครับ
มารอบหน้าบอกมาเดียวคำเดียวว่าหลังจากเดือนพฤศจิกาธันวามกราพฤศจิกาไปแล้วเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าฟรีดอมเนาะ
อ่า
<laughs> หมดวาระ ไปชนกันที่สมุทรปราการ
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นน้ำกร่อย
อืม
มันอยู่แม่ป้าดอยดีๆเนี่ยมันเป็นน้ำจืดมันไปเจอน้ำกร่อยมันกลัวตายมา
กลัวครับ
เห็นไหม
ปรับสภาพ
มันก็ต้องปรับสภาพตัวมันกลายเป็นจุลินทรีย์น้ำกร่อย
กร่อย
อืม
เห็นไหมจริงๆนะมันจุลินทรีย์มันอยู่ที่นี่แหละพอว่าน้ำกร่อยมันอยู่ตรงนั้นดีๆน้ำยุบ น้ำขึ้นน้ำลงทะเล
อืม
มันกลายเป็นจุลินทรีย์น้ำเค็ม
เค็ม
มันกลัวตายไหมล่ะมันก็กลัวตายอีกมันก็ปรับสภาพมันอีก
อืม
พอเวลาเขาทำนาเกลือเสร็จปุ๊บ เขาดูดน้ำนาเค็มมาทำนาเกลือพอทำนาเกลือเสร็จแล้วปุ๊บนี่เราก็เอากลุ่มจุลินทรีย์ตรงนั้นเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สามน้ำเพราะอยู่น้ำจืดมันก็เคยอยู่มาแล้วอยู่น้ำกร่อยมันก็อยู่มาแล้วอยู่น้ำเค็มก็อยู่มาแล้วมันก็เลยมาอยู่ในกระสอบเรา
อืม อ่า
ตอนนี้มันกลับมาอยู่ในไร่ในสวนเราบัดนี้ มันจะกลัวร้อนกลัวแล้งกลัวหนาวกลัวเค็มกลัวจืดกลัวอะไรไหมเห็นไหม
ไม่กลัว
กลัวแล้ว
พอดอแปดเก้าสิบ
ครับ
เขาถึงบอกว่าเป็นตัวที่กำหนดว่าส่งเสริมเรื่องดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินเค็มดินกรด
อืม
มีเพียงพอ มันปรับตัวมันเอง
อืม
แต่ทุกวันนี้เรามีไม่เพียงพอเห็นไหมต้นไม้เราถึงเป็นอย่างนี้เห็นไหมเราอยากให้พวกนี้มันแข็งแรงใบเท่าฝ่ามือ
ไม่เพียง
ผมบอกว่าใบมันจะเข้าฝ่ามือมันต้องกินไนโตรเจน
อืม
เห็นไหมเมื่อกี้ทั้งสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์อะไรอีก
สิบศูนย์ศูนย์
สิบศูนย์สิบห้าศูนย์ศูนย์เห็นไหมเราต้องเอาพวกนี้เข้ามา
อืม
ครับ
แล้วให้จุลินทรีย์กลุ่มไรโซเบียมและโปรโตซัว
ครับ
เดี๋ยวตึกไอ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 รีสอร์ทไอของนายกเนี่ยที่มันเป็นไม้เนี่ย
อืม
นายกไม่มา <laughs> นายกไม่มาสักสองปี
อ่า
อะไรมาจัดการรีสอร์ทเห็นไหมปวกนั่นก็คือโปรโตซัว
ปวก <laughs>
อืม
อืม
เห็นไหมมันจัดการให้ได้
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราให้มันมาจัดการหญ้าล่ะ
อืม
เอาลองนายกลองคิดดูมันจะดีไหม
ดีครับ
ดีมากเลยอ่ะ
ก็นั่นไงดีมากเลยมึงไม่ต้องไปกินบ้านกูมึงมากินหญ้าอยู่ตรงนี้เออ
มึงมาเนี่ยอ่า
แล้วมันจะมาได้ยังไงครับ
มันมาจากผ่านกระบวนการหมักของจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระสอบของเราที่อาจารย์หมักให้แล้วมันอยู่ในนั้นพอมันมาอยู่ตรงนี้ไอ้นายกตัดหญ้าใช่ไหมดำๆเนี่ย
อ่า อือฮึ
อ่า
แต่มันค่อยๆยุบโปรโตซัวและไรโซเบียมมันก็มาย่อยกลายเป็น
สลายเป็นปุ๋ย
ในไนโตรเจน
อ่า
หลังจากนั้นใบมันถึงจะใหญ่มันมาบวกกับยูเรียอีก
ครับ
มันก็เลยส่งเสริมกัน
ครับ
เห็นไหมที่เขาบอกว่าทำไมเวลาทำเกษตรเนี่ย ผมถึงบอกว่าไม่ทิ้งอะไรทุกอย่างไว้ข้างหลัง
ครับ
อืม
อะไรที่มันมีในโลกต้องกลายเป็นปุ๋ย
อืม
เห็นไหมปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยแต่มันมีค่าธาตุทางเคมี
ครับ
อืม
ตอนนี้ใบไม้ใบหญ้าพวกนี้มันก็ต้องเป็นปุ๋ยแต่วิธีที่จะให้มันกลายเป็นปุ๋ยมันต้องผ่านกระบวนการของพอดอ
ปุ๋ย อ๋อ
เห็นไหมพอดอก็คือของกรมพัฒนาที่ดินของเรานี่แหละพอดอกลุ่มไรโซเบียมแล้วก็กลุ่มโปรโตซัวมันก็จะมาบริหารจัดการถ้าไรโซเบียมมันมา
ครับ
ข้อดีของไรโซเบียมมันมาคือ
ครับ
มันไม่ต้องสังเคราะห์แสง
อ๋อ
มันมากลางคืนมันกินกลางคืนปุ๊บมันส่งพืชได้เลย
ครับ
แต่ถ้าโปรโตซัวมันมามันต้องสังเคราะห์แสง <coughs> นั้นนี่ผมจะถามกับบ่าวยุทธ
ครับอาจารย์
วันนั้นไปบ้านผมว่าไปบ้านข้าวดำนาไปประบานดำนา
ครับ ครับ
ฝนตกอาจารย์เขางามงาม
ครับ
ผมไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยซ้ำ
แมนครับ
นี่เห็นไหม
อืม
เพราะอะไรจ๊ะ
ไลโซเบียม
อืม
ผมบอกว่ามันส่งเสริมเรื่องปุ๋ยยูเรีย
ครับ
ถ้ามันหายูเรียเจอปุ๊บมันไม่ต้องสังเคราะห์แสง
อ๋อ
ฝนตกตีสามตีสี่ออกไปไล่ไปนาเห็นว่าเมื่อคืนฝนลินลินหญ้างามขนาดเลย พวกนี้มันสามารถตึงเอาไนโตรเจนในอากาศ
อืม
เออภาษาราชการเขาก็ว่าตึงไนโตรเจนภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าอะไร
ดึง
จับกิน
บลอไล่จับกินเอานะ
อ่า
<laughs> มันมันมาเกาะอยู่แถวเนี่ยมันจับ พอสมมุติว่ายูเรียมันผ่านมา
อืม
เออพวกคาร์บอนอะไรพวกนี้มันสามารถแปลงเป็นยูเรียได้มาพวกนี้มันก็ดูดดูดดูดใส่ตัวมันแล้วมันก็ขี้เยี่ยวให้พืชตอนเช้ามาเราก็เห็นต้นข้าวต้นอะไรงามเลยไม่รู้ตัวเฮ้ยคือเพื่อนในใส่ปุ๋ยเลยทำไมมันงามแท้เพราะกลุ่มนี้มันมี
อืม
ครับ
เราไม่เข้าใจเฉยๆ
ใช่
อาจารย์เลยมาอธิบายให้เข้าใจว่าเนี่ยแต่ถ้าพวกโปรโตซัวพวกปวกอ่ะเอาง่ายๆเอาถ้าจะพูดแบบนั้นเนาะ
อ่าครับ
พวกนั้นปุ๊บมันกินได้ก็จริงมันอมได้ก็จริงแต่ว่าเวลามันกินอาหารมันกินได้สามเท่าตัวเหมือนแก้มลิงเลย มันดูดเข้ามาเราเห็นว่าลิงมันจะกินข้าวได้กำปั้นหนึ่งเราวางข้าวไว้สามกำปั้นเอ้าข้าวไปไหนวะในมือลิงก็ไม่มีที่จะไปในแก้มลิงมันมันดึงไว้แต่เวลามันจะใช้งานมันต้องมาสังเคราะห์แสง
อ๋อ อืม
เห็นไหม จุลินทรีย์มันมีกลุ่มที่ดึงเอาไนโตรเจนเอาธาตุอาหารมาและไม่ต้องสังเคราะห์แสงและอีกพวกหนึ่งก็สังเคราะห์แสงนี่คืออานิสงส์และประโยชน์ของพอดอของกรมพัฒนาที่ดินแต่พวกเราไม่ค่อยเข้าใจ
ครับ
พอไม่เข้าใจปุ๊บก็บอกว่าเอาไปใส่จังไหนเอาไปเฮ็ดจังไหน
ใช่
แมน
ขบวนการทุกอย่างต้องผ่านขบวนการหมัก
อ่า
ที่ผมย้ำเสมอ ถ้าไม่ผ่านการหมักนี่ กูเอาไปใช้แล้วมันบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวเราก็ไปตำหนิเขาอีกไม่ใช่มันอยู่มันอยู่ที่เรานี่แหละ
ไม่ให้ความรู้เลย อ่า
ต้องเข้าใจด้วย
เราเนี่ยยังไม่เข้าใจคือคนอื่นเขาเขาจะเข้าใจแทนเราไม่ได้เพราะเราเขาไม่ได้มาปลูกส้มโอกับเรา
ใช่ อืม
เออใช่
ตอนนี้เราเองเนี่ยเราต้องไปหา
ครับ
หาเอาความรู้หาง่ายที่สุดไปหาที่ลุงกู
อืม
ครับ
อืม
Google
หรือไม่ก็ดูที่เนี่ย
Google
เออไม่งั้นก็ดูที่บ่าวยุทธพาจวดแล้วก็เกษตรกล้วยๆ เห็นไหม ผมพยายามบอกว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
ความรู้มันมีหลากหลายไม่ไม่ต้องไปสรรหาที่อื่นครับง่ายนิดเดียวคือ
ครับ
อ่า
โทรศัพท์เรา
อ่า
ทุกวันนี้มีการอธิบายที่ชัดเจนตอนนี้เราก็ต้องมีการเรียนรู้ปฏิบัติสำคัญคือการถอดบทเรียน
แมนครับอาจารย์
อ่า
ตัวสำคัญใครจะเป็นคนถอดเสื้อผ้าเราเราจะให้คนอื่นมาถอดได้ไหมได้อันนั้นต้องไปรีสอร์ท
อ่ะอาจารย์วันนี้ไอ้ท่านนายกได้นำพอดอมา
อ่าตั้งสิบหกพอดอมาแล้ว
อ่า ครับพี่
ครับ
อ่ะ
น้องอยากเรียนรู้ด้วยอาจารย์ทำยังไง
เราเราจะใช้ยังไง
อ่า
อ่ะก็ตัวตัวตัวนี้ก็มาโรยเลย
อ่าวิธีใช้ มาอ่านี่เลย
โรยรอบตัวเลยโรยรอบโคนเลย
วันนี้
นี่เอานี่เอานี่นี่อ่า
อ๋อมานายกได้นำ
เออ
สารปรับปรุงดิน
อนายก ทำเลยดีกว่าจะได้อาจารย์
อ่ะเราเลยโรยเลย
ห้า พอดอ
เอาเอาเอาต้นละ
เอานี่ละ
ขนาดนี้ต้นละกี่
เอาต้นละสองคู่ถังนี่แหละ
ฮะสองเลยนะ
สองเอาเอาเลย
ทบทวนหน่อยดิมันในที่มันมีส่วนผสมอะไรยังไงเนี่ยอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวส่วนผสมอย่างเงี้ยเอามาเดี๋ยวยึดมา
อ่า
อ่า
ในนี้คือมันจะมีสี่ขบวนการที่อยู่ในนี้
ครับ
ครับผม
สี่อย่าง
สี่อย่างนะอาจารย์
อันดับแรกคือตระกูลขี้
แต่คุณคิดทั้งหมดเลย
เออเอาตระกูลขี้เอาถ้าจะพูดเป็นง่ายๆเนาะแ
อ่าเดี๋ยว
ครับ
ต่ถ้าพูดแบบภาษาภาษาให้ลื่นหูหน่อยเขาก็เรียกว่าอินทรีย์วัตถุ
อืม อ่าฮะ
อยู่ในนี้มีอะไรมั่งอันแรกแรกคือกากผงชูรส
โอ้กากผงชูรส
นายกกินผงชูรสไหมแต่บอกว่าไม่กินก็ได้
กิน ไม่ไม่กินมันไม่อร่อย
เอา ไม่กินเวลานายกไปสั่งต้มยาบก้อยเขาก็ใส่ไว้แล้วแหละ
อ่า
ถึงจะไปบอกส้มตำเขาว่าข่อยบ่ใส่ผงชูรสเขาใส่ไว้ในปลาแดกปลาร้าไว้แล้วแหละไม่ใส่ไม่ได้เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้พืชเนี่ย
ใช่ อ่า
เขาเรียกว่ากินกินปุ๋ยได้อร่อยขึ้นเอาง่ายๆ
อ่า
แต่บังเอิญว่าผงชูรสนายกจะเอาช้อนมาตักกินเป็นถ้วยไหม
ไม่อะ
มันก็กินได้กระติดเดียว
นิดเดียว
ครับ
แต่ถ้าผงชูรสมันอยู่ในอินทรีย์วัตถุพวกนี้
ครับ
เขาในงานวิชาการนะผมผมก็จะถ้าพูดแบบงานทั่วไปมันก็จะอธิบายไม่รู้เรื่อง
ครับอาจารย์
ในงานวิชาการเขาบอกว่าในกากผงชูรสเนี่ยหรือว่าในเขาเรียกว่าอามิเนี่ย มันสามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้เลย
ทดแทนเลยเหรออาจารย์
อืม
ทดแทนได้เลย
โอ้โห
เพราะในนั้นมันมีธาตุอาหารแต่อย่างที่ผมบอกว่าคนพืชสัตว์มันจะมานั่งกินผงชูรสเอาถ้วยมาตักกินเหมือนลอดช่องได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้
ได้ไหมบ่าวยุทธ
ไม่ได้ครับอาจารย์
มันกินได้แค่เป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อ
แต่ในเมื่อมันมาอยู่กับพวกขี้ต่างๆมันจะทำให้ขี้มีรสอร่อยขึ้น
อ๋อ
โอ้พืชนี่เขาก็ต้องการแบบนี้เนาะ
ก็เหมือน เอาเราต้องถ้าเราไม่เข้าใจตัวเราเองเนี่ย
ครับ
เราจะไปเข้าใจคนอื่นไปเข้าใจพืชเข้าใจสัตว์เราจะเราทำเกษตรเราจะทำอย่างอื่นมันก็ไปต่อยาก
อ๋อ
เราต้องกลับไปที่คุณสมบัติของเขา
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเอาแต่ผงชูรสไปโยนใส่ป่าใส่สวนได้ไหม
ไม่ได้
ก็ก็ถามว่าเจ้ากินผงชูรสเหมือนกับเอาไปโยนใส่ป่าใส่สวนได้ไหมล่ะ
พืชก็จะหัวลุกหัวหลอนแหละครับ
<laughs> เห็นไหมแต่ถ้ามีเขาเมื่อไหร่ปุ๊บ
ครับ
มันเป็นการทำให้พืชกินอาหารได้มากขึ้นเพราะ
อ๋อเป็นเป็นสื่อเนาะ
อืม
เป็นสื่อเห็นไหม
อ่า
พี่น้องต้องเข้าใจ
จุลินทรีย์ได้กินผงชูรสเป็นไงบ้างเนี่ย
ครับ
อ่าอ่า
มันก็กินแซ่บขึ้นมันก็ไปขี่แซ่บขึ้นมันก็ไปถ่ายมูลมีธาตุอาหารดีขึ้นเ
ใช่
ครับ
อ่า
ห็นไหมอันที่สองก็คือ
นี่
ก้างก้างปูก้างปลา
อ่า
ที่เขาหมักเป็นน้ำปลา
คนนี้แคลเซียมเหรอ
ก็ก็นี่ไง
อ่าฮะ
ก็นายกอยากให้ต้นไม้มันใหญ่ขึ้นไหมล่ะ
ครับ
อ๋อ
เห็นไหมมันเป็นการส่งเสริมกันแต่ละธาตุ ในก้างปูก้างปลาเนี่ยตัวโบลอนเนี่ย ยังไงมันก็เอาไปไม่หมดหรอกในน้ำปลานะ
อืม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 
มันก็ต้องมีตกค้าง
โอ้
เวลาต้นส้มโอเราออกลูกเนี่ยเพอเพอมันจีบบ่บ่เห็นหอดใบ
อาจารย์
เห็นไหมมันจะเห็นแต่หน่วยอ่ะ
เป็นที่หน่วยบ่อาจารย์
อ่า
เพราะมันไม่ยอมร่วง <laughs> เห็นไหมทุเรียนเขาปีนี้
อ่าอ่าอ่า
เอางานเขาเที่ยวต่อสอยลูกทุเรียนลูกละสามโลสี่โลทิ้งเอาไปเอามาบ่มีเวลาฉีดอะไรเลยค่ะตาสอย <laughs> มันดกเกินเนี่ย
อ่า
พวกนี้มันจะมีทั้งเอาง่ายๆทั้งสิบหกแร่ธาตุแทบจะมีครบอ่ะ
อืม
เอาทั้งสิบสี่แร่ธาตุที่เราจับต้องได้ที่จริงแร่ธาตุมันมีสิบเจ็ดแร่ธาตุแต่ก็ต้องทำอ่ะ
เออ
คือคือได้คุยกันว่า
ครับ
ผมปลูกส้มโอท่านนายกท่านก็เป็นผู้นำ
ครับ
บอกว่าอาจารย์ผมปลูกส้มโอทำไมส้มโอผมมันไม่เหมือนในลูก
ครับ
เออตอนไปซื้อเข้ามาทำไมเขาสวยของเราไม่ทำไมไม่สวยเออเขาคืองามแท้ก็เลยบอกว่าที่เราไม่มีไม่มีคือจุลินทรีย์
คืองามแท้อะที ครับ
ก็คือพอดอนี่แหละ
ครับ
เราไม่ได้อดอย่างอื่นใส่ก็นายกก็บอกว่ามีขี้วัวมั่งมีปุ๋ยใส่มั่งอะไรใส่มั่งก็มันไม่ได้อดแต่มันจะทำให้พวกนี้แตกตัวสองถึงสามเท่าตัวเกิน
ครับ
ก็ผมถามว่าดินนี่มันดินเมืองไทยนะ
ดินเมืองไทย
มันก็ดินที่เมืองไทยเหมือนกันเขาใช้มาเหมือนกันกับเราทุกที่ ดูที่แต่ละที่เนี่ยจะให้กรมพัฒนาที่ดินก็คือพอดอของกรมพัฒนาที่ดินไปเป็นที่ปรึก
เนี่ยมันของมันเนี่ย
นั่นน่ะสิอาจารย์
เข้าไร่เข้านาเข้าสวนเนี่ย
ครับ
เห็นไหม